โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ตอนนี้ผมก็หาหน่อไม้กองเบ้อเร่อเลย เพิ่งลงมาจากบนภูเขานะครับ พอเพิ่งลงมาจากบนภูเขาปุ๊บผมก็มาหาหน่อไม้ครับกองเบ้อเร่อเลย ก็แม่ก็เอาไปขายได้ร้อยกว่าบาทแล้วแม่ก็เอาไปขายชุดหนึ่งแล้วอันนี้ชุดสองนะครับ ก็หน่อไม้กองเบ้อเร่อเลยครับ ก็ลงมาจากเขาครับ ก็มาถ่ายรีวิว แบบหน่อไม้นะครับพอเพิ่งลงมาจากเขาเมื่อกี้นี่กำลังเหนื่อยน้ำยังไม่ได้กินนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องมานี่ครับ ตามมา ตามชายหนึ่งมาเลยอันนั้นเมื่อกี้กองเมื่อกี้นะครับกองเมื่อกี้นะมันแค่ว่ายังไม่ต้มครับ มันทั้งเปลือกนี่ครับมาดูมาดูต้มครับเนี่ยมาดูก็ครับถ่าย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 ครับ นี่ครับวิธีการต้มนะครับหน่อไม้ ต้มหม้อนี่ครับใครสนใจติดต่อหนึ่งบาร์เบอร์นะครับนี่ครับโอ้ยสุดยอดนะครับนี่ครับหน่อไม้กำลังเดือดปุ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 ดเลยน้ำพริกกะปิเฮ้ข้าวร้อนๆเจ้านี่ครับโอ้โหสุดยอดหน่อสวยๆทั้งนั้น
จำไว้แล้ว
อันนี้เอ้ย
อ้ายร้อน
อันนี้นิ้วนิ้วจิ้ม
ฮะ
อันนี้จิ้ม
ไม่ได้หรอกอย่ามันพองนี่ไม่ได้หรอกมันพอง แม่แม่แม่มาดูอะไรนี่เร็ว
ไหน
มาดูอะไรนี่มาดูหน่อไม้แม่ดิหน่อไม้แม่เป็นอะไรนี่
มา
ดูดูดิ
มึงจะหลอกถ่ายกู
เออเอาเอาเอาแค่สำนีเลยเด้อลงจากภูเขาแล้ว โคตรเหนื่อยเลย
บาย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 จบจบด้วย
บายบาย